จุ๊จู จุ๊จูลูก มาขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ทำอะไรลูก หืม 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 เพื่อนๆไปไหนหมด จุ๊จิ๋วไปไหน จุ๊จิ๋ว หืม ใกล้กล้องขนาดนั้น หืม เพื่อนไปไหนลูก หืม เพื่อนไปไหน เพื่อนๆหนูไปไหนลูก หืม เพื่อนๆหนูไปไหนหมด หืม เพื่อนไปไหนลูก จิ๊จิ๋ว อ๋อ อยู่นี่ เสียงเมียวอยู่นี่เอง นี่เอง เสืออยู่นี่ เสือกระโดดขึ้นไหมลูก หืม โดดขึ้นไหม จิ๊จิ๋วนอนแล้ว